5 นาทีกับเคล็ดฮวงจุ้ยสวัสดีค่ะพี่นัทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรามาต่อกัน episode 2ของการแก้
Episode 2
นวเรือนอัฐเรือน
Episode 2แปลว่าอะไร
เมื่อ episode 2แปลว่าภาค
ภาค2
2นะคะเมื่อวานเราคุยกันเรื่องแก้นวเรือนอัฐเรือนของคนฮวงจุ้ย หมายเลข1คนบ้านอิงทิศเหนือ คนฮวงจุ้ยหมายเลข2หรือคนที่มีบ้านอิงทิศตะวันตกเฉียงใต้วันนี้เราก็มาต่อกัน3หมายเลขและก็3บ้านกันเลยค่ะพี่นัทที่เห็นอยู่นี้คือ คนฮวงจุ้ยหมายเลข3และก็คนที่มีบ้านด้านหลัง อิงทิศตะวันออก
ใช่ตะวันออกคือเลข3อืม
ค่ะ เริ่ม
เริ่ม
นะ
ก็ตั้ง
พายไม้น้ำ
ไม้น้ำประธาน
ที่ประธาน แล้วก็เจริญนี่คือการแก้พื้นฐาน อย่าลืมมาวันนี้แจกันสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีดำนะคะอันนี้จากห้องเคล็ดอาจารย์หม่าเวลาที่ วางนำไปวางที่ ตำแหน่งหมอเนี่ยนะคะก็คือต้องใส่น้ำเนี่ยสักประมาณเท่านี้เท่าที่ตาโตถ่ายให้เห็นเลย แล้วคุณก็ต้องหมั่นดูแลน้ำ ให้สะอาดอยู่เสมออาจจะ2วันเปลี่ยนทีหรือแล้วแต่แล้วกันแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรตะกันใช่ไหมคะเวลาที่มันขึ้น
มันแห้ง
มันแห้งอ่ะคุณก็ต้องขัดให้แจกันดูเงาค่ะ
คราบใช่ มันก็ทำให้เสียเวลาเพราะนั้นเปลี่ยนน้ำบ่อยๆปัญหาพวกนี้ก็จะไม่เกิด
ค่ะ ค่ะทีนี้เริ่ม
ก็ เริ่มที่ว่า บ้านอิงทิศตะวันออกหมายเลข3เป็น ทิศอิงก็จะเป็นตำแหน่งประธาน
ค่ะ
นะฮะ ประธานทิศออกใต้จะเป็นตำแหน่งอายุ ทิศใต้เป็นตำแหน่งเจริญ แล้วก็ทิศเหนือเป็นตำแหน่งหมอ
ค่ะ
ก็อย่างที่เราเคยกล่าวไว้ก็ ว่า คนกลุ่มฮวงจุ้ยตะวันออกก็คือ1 3 4 9ก็คือ1ก็คือทิศเหนือ3ก็ตะวันออก4ก็คือตะวันออกเฉียงใต้และ9ก็คือทิศใต้เนี่ยก็คือ1 3 4 9หมายความว่าใน4ทิศเนี้ย ต่างจะเป็นทิศมงคลของกันและกัน นะฮะ พอเป็นกลุ่มฮวงจุ้ยตะวันตกคือ2 6 7 8ทิศตรงข้ามที่เป็น2 6 7 8ก็จะเป็นทิศที่เป็นอัปมงคล
ค่ะ
นะฮะก็คือสี่ทิศเนี่ยเป็นอัปมงคลไป
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิด เราเข้าใจหลักนี้มันก็จะง่ายแหละอย่างเช่นใครถามว่าจะนั่งตำแหน่งอะไรจะนอนอะไรเงี้ยก็คือเราก็ยึดตาม1 3 4 9 2 6 7 8ไป
ค่ะ
ในตำแหน่งประธานทิศตะวันออกนะฮะ ตั้งไม้น้ำนะฮะ ทิศ ใต้3 9 9คือเลข9 9คือทิศใต้ก็คือ39เป็นตำแหน่งเจริญ ก็ตั้งไม้น้ำอีกเหมือนกัน มาที่ตะวันออกเฉียงใต้หมายเลข4 3 4ก็เป็นตำแหน่งอายุเราก็ตั้ง
ผีซิ่วกับน้ำหนึ่งแก้ว
ผีซิ่ว1ตัวกับน้ำ1แก้ว
ค่ะ
มาพอเป็น31 31ก็เป็นตำแหน่งหมอละตำแหน่ง เราก็ตั้งแจกันเซรามิกสีดำ ใส่น้ำไว้ แค่นั้นเองพอเราตั้ง4อย่าง4ตำแหน่งนี้คำว่าภัยมรณะ5ผี6พิฆาตมันจะถูกทอนกำลังลงไป
อืม ค่ะ ค่ะ
ในเบื้องต้น
อือฮึ
นะฮะจะถูกทอนกำลังไปเลยนะฮะ แต่อย่าลืมว่าในตำแหน่งมรณะของบ้านหรือมรณะคนเนี่ยมันก็ยังมีอีกสูตรหนึ่งที่เราเคยบอกว่าให้ตั้งช้างช่วย ตั้งช้างสัตตโลหะช่วย หรือใช้เต่ามังกรช่วย ก็จะเป็นการเบิ้ลเข้าไปเพราะว่า ในสี่ทิศอัปมงคลเนี่ยตำแหน่งมรณะท่านจะบอกร้ายที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้แบบมากกว่าทิศอื่น
ค่ะ
อันนี้แบบบ้าน
อืมแต่
อิงหมายเลข3หรือคนหมายเลข 3ก็จะมีตำแหน่งที่เราต้องตั้งแก้นวเรือน
ค่ะ อือฮึ
กระตุ้นนวเรือนตามสี่ทิศนี้
งั้นก็วางง่ายๆก่อนที่4อย่าง4ทิศเป็นการแก้นวเรือนอัฐเรือน
ใช่
ง่ายๆที่ทุกคนสามารถที่จะทำได้นะคะแต่
ใช่ ไม่ยาก
ก่อนอื่นก็ต้องรู้ทิศทางด้วย
อันนี้เราบอกทิศให้เรียบร้อยแล้วก็คิดว่าคนหมายเลข3น่าจะ
ค่ะ มา
โอเคแล้ว
ค่ะ ต่อไปเป็น
หมายเลข4
หมายเลข4หรือคนที่มีบ้านอิงในทิศตะวันออกเฉียงใต้
หมายเลข4รอการขยับเขยื้อน
รอ จัด
จัดทิศทาง
รายละเอียด <laughs> นะคะนี่เราสลับกันเห็นเลย
ประธานเป็นหมอ
เมื่อคุณรู้ว่าฮวงจุ้ยคุณเป็นคนหมายเลข4คุณก็สามารถ แก้นวเรือนหัตถเรือนภายในบ้านของตนและถ้าใครก็รู้ว่าบ้านของตัวเองอิงในทิศตะวันออกเฉียงใต้คุณก็สามารถแก้นวเรือนอัฐเรือนเข้าไปได้อีก1ชุด แต่ถ้าโชคดีว่าคุณก็เป็นคนเลข4บ้านก็อิงทิศตะวันออกเฉียงใต้คุณก็ใช้แค่ชุดเดียวนะคะ
ชุดเดียว
แล้วก็ สิ่งที่จะถามพี่นัทอยู่เหมือนกันว่า หลายๆคนเขาบอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นแก้บ้านและแก้คนคนเนี่ยคือเจ้าบ้าน คือผู้นำครอบครัว อาจจะเป็นสามีเขาก็จะมีการแก้ภรรยาเข้าไปด้วย คือบางบ้านอาจจะใช้3ชุด คือแก้บ้าน แก้คนของสามีของเจ้าบ้าน แล้วก็คู่ของตัวเอง แล้วลูกๆคนอื่นๆล่ะ อันนี้เราก็ต้องบอกว่าอย่างมากสุดก็3ชุดก็น่าจะเพียงพอ
คือเราเน้นแก้
เจ้าบ้าน
นวเรือนบ้านตัวบ้านก่อน
ค่ะ บ้านก่อน อ้าว
แล้วก็เจ้าบ้าน
ค่ะ
ส่วนคนอื่นๆเนี่ย คือเนื่องจากว่าเคล็ดบางอย่างเนี่ยอย่างที่อาจารย์เคยกล่าวไว้ว่า ฮวงจุ้ยคือมันต้องไม่มากหรือน้อยเกินไป
อืม ค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดบ้านคุณอย่างเช่นมุดคุณเป็นคอนโดเงี้ย หรือบ้านขนาดเล็ก มันไม่สามารถตั้งแบบหลากหลายชุดได้มันจะแน่นไปหมดทั้งบ้าน
อือฮึ ค่ะ
มันดูไม่สวยงาม
อืม
ใช่ไหมฮะ แล้วบางอย่างการตั้งต้นไม้เยอะบางครั้งพอมันเยอะไปมันกลายเป็นภาวะหยิน เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่ามันขึ้นอยู่กับขนาดตัวบ้านเป็นหลักว่า ถ้าบ้านใหญ่คุณแบบมองไปเงี้ยคนละทิศคนละทางมองไม่เห็นแค่มันตั้งใกล้ๆกันก็อนุโลมว่าตั้งได้
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นห้องขนาดเล็กมองไปตรงนี้ก็มีต้นไผ่กวนอิมตรงนี้ก็มีต้นไผ่กวนอิมต้นไผ่กวนอิมในรัศมีแบบไม่เกิน5 เมตรเนี่ยมี3จุดเนี่ยผมว่าบางครั้งมันก็มากเกิน เราก็ต้องดูความเหมาะสม
คือ ตามวิชาเราก็จะพยายามเน้นอยู่เสมอว่ามีทั้งเรื่องศาสตร์และศิลป์แล้วก็ให้ทำให้เกิดสมดุลนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นต้องคำนึงถึงตรงนี้นิดนึง
แต่คราวนี้คือบ้านกับเจ้าบ้านเนี่ยเป็นหลักเพราะนั้นต้องมีอย่างน้อย2ชุด
เนี่ย ค่ะ
นี่กรณีเป็นบ้านอิงทิศตะวันออกเฉียงใต้หมายเลข4พอหมายเลข4อิงออกใต้ ก็คือประธานแน่นอนเราจำไว้เลยว่า เราคนเลขอะไรอิงทิศอะไรทิศนั้นเนี่ยคือประธานละอันนี้ง่ายสุดละที่เราจำง่าย พอ44ก็เป็นประธาน นะฮะ49ก็เป็นหมอ นะฮะ43เป็นอายุ41เป็นเจริญ อันนี้คือทิศมงคล แต่ถ้าเกิดพอเป็น42 24ก็เป็น5ผี47ก็เป็น6พิฆาต48เอ้ย 46ประทานโทษครับ46ก็เป็นภัย
46
แล้วพอ48ก็เป็นมรณะ
ค่ะ
พอเป็นประธานเราก็ตั้งไม้น้ำเหมือนเดิม
ค่ะ
นะฮะตำแหน่งหมอ
ที่ทิศประธาน
เราก็ตั้งแจกัน เซรามิกสีดำใส่น้ำไว้
ก็ที่ทิศใต้นะคะ ของในอาคารบ้านเรือนของตน
ตำแหน่งเจริญทิศเหนือ
ค่ะ มาเดี๋ยววางให้
เราก็ตั้งไม้น้ำ
อ่าฮะ
ตำแหน่งอายุ ก็เป็น
ทิศตะวันออกตั้งผีซิ่วนะคะพร้อมน้ำเปล่า 1แก้ว
ทิศตะวันออก น้ำหนึ่งแก้ว อืม
แก้วเล็กก็พอแบบนี้
นะ
นี่ก็จะเป็นการแก้นวเรือนอัฐเรือนของบ้านที่อิงตะวันออกเฉียงใต้และ
นวเรือน ใต้ หมายเลขสี่หรือคนฮวงจุ้ยหมายเลขสี่
ก็คนฮวงจุ้ยหมายเลข 4เห็นไหมคะไม่ยากเลยนะคะ เคล็ดนี่ได้ที่ห้องเคล็ดอาจารย์หม่าส่วน
อืม ใช่หาเอา
ไผ่กวนอิมเนี่ยคุณสามารถไป
หาเอา
ซื้อได้ตามท้องตลาดเปลี่ยนให้ดู
ใช่ สวยงาม
เขียวสดตลอดเวลาแต่การใช้สีเขียวอย่างนี้ก็จะดีกว่านะคะ
อืม
เนี่ยจบแล้วเห็นไหมคนฮวงจุ้ยหมายเลข4 และคนที่บ้านอิงทิศตะวันออกเฉียงใต้
หมายเลขสี่ ใช่
ต่อมาจะไม่มีคน เลข5เพราะถ้าใคร บวกลบคูณหารตามสูตรมาแล้ว ลงเป็นเลข5ผู้ชายจะกลายเป็นเลข2อัตโนมัติ ส่วนผู้หญิงถ้าบวกลบคูณหารออกมาแล้วเป็นเลข5ก็จะกลายเป็นเลข8ไปโดยอัตโนมัตินะคะเพราะฉะนั้น ในเมื่อเลข5ไม่มีมันก็จะกระโดดมาเป็นเลข6เลย สำหรับเลข6นี่คือบ้านที่อิงทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ
ใช่แล้ว
มาทีนี้ก็มาดูกันว่า บ้านที่อิงทิศตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็คนฮวงจุ้ยหมายเลข6มีนวเรือนอัฐเรือนของตัวเองเป็นอย่างไรทิศไหนเป็นมงคลทิศไหนเป็นอัปมงคล พี่รัฐกำลังต่อจิ๊กซอว์ให้ทุกคน
จิ๊กซอว์
ภายในระยะเวลา30วินาทีติ๊กตอกติ๊กตอก นะเร็วมาก นะคะ เสร็จแล้วตามนี้อย่าง
อย่าง
รอตำแหน่งอัปมงคลนะคะดูนะคะ อันนี้ทุกคนต้องท่องจำแล้วก็ต้องเรียนรู้นะคะปกติเรียนในอาคารเรียนนะคะจะเป็นการเรียนพื้นฐานก่อนท่านอาจารย์ขึ้นสอนจะมีศิษย์พี่นะคะขึ้นไปช่วย สอนวิธีการก่อนท่านอาจารย์สอนเนี่ยประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ ไม่มีขายเนาะหนังสือไม่มีขายเราย้ำนะคะก็ต้องมาเรียนกันเองแต่ในวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่นัทที่มาช่วยให้ทุกคนได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจในรายการ5นาทีกับเคล็ดฮวงจุ้ยนี้ เสร็จแล้วนะคะ
ครับ
อันนี้คือ ทิศต่างๆที่เป็นมงคลของคนที่บ้านอิงตะวันตกเฉียงเหนือและคนฮวงจุ้ยหมายเลข6ค่ะ
อืม ก็ 6อยู่กลางเวลาจะเดินดาว6อยู่กลาง6ก็คือ NW ก็ทิศอิงก็เป็นตำแหน่งประธานทุกทิศอิงทิศไหนตำแหน่งนั้นเป็นประธาน จำง่ายๆแล้วก็ ตะวันตกเฉียงเหนือก็คือหมายเลข6ก็คือในกลุ่มฮวงจุ้ยตะวันตก2678เราก็มาดู2678ใช่ไหมฮะ2678ก็มาดู2ตกใต้ก็เป็นอายุ26เป็นอายุ ทิศตะวันตกเป็นหมายเลข7 67เป็นเจริญ67เป็นเจริญ66เป็นประธาน68เป็นหมออันนี้คือตำแหน่งมงคล พอเป็นตำแหน่งมงคลเสร็จ4อย่างที่บอกทิศ ของกลุ่มทิศตะวันออกที่เหลือก็จะเป็นทิศอัปมงคล เพราะฉะนั้น6 1ก็เป็น6พิฆาต6 3เป็น5ผี6 4เป็นภัย6 9เป็นมรณะ นะ6 9เป็นมรณะเพราะฉะนั้นพอเป็นตำแหน่งเจริญเราก็ตั้งไม้น้ำประธาน ตั้ง ตำแหน่งเจริญ6 7ตั้งไม้น้ำ6 7ตั้งไม้น้ำ6 2 2 6 คุณก็ตั้งอายุก็ตั้งผีซิ่ว
ค่ะ
กับน้ำหนึ่งแก้ว
อือฮึ
พอ6 8เป็นตำแหน่งหมอคุณก็ตั้งแจกัน
หมอ ค่ะ
อันนี้คุณก็เรียบร้อย
ครบ ทั้งสี่ทิศมงคล
ใช่
ค่ะ
อันเนี้ย
เดี๋ยวตาโตขอยืนตรงนี้นะคะจะได้เห็นชัดๆพี่นัทสลับมายืนด้านขวา อืม นี่นะคะ
66ประธาน68เป็นหมอ62เป็นอายุ67เป็นเจริญ
ค่ะ
จำไว้เลยว่า66ทิศตัวเองคือประธาน
อืม
ทิศตัวเองคือเป็นประธาน
ค่ะประธานเจริญของตนเองให้ตั้ง
ไม้น้ำ
ไม้น้ำ
ตำแหน่งอายุผีซิ่ว1ตัวสัตโลหะ1ตัวพร้อมน้ำ1แก้ว
ค่ะ
ตำแหน่งอายุ ตำแหน่งหมอก็เนี่ยแจกันเซรามิกสีดำใส่น้ำไว้
อืมฮึ
นะฮะเป็นตำแหน่ง6 2 6 8
ค่ะ เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
ในทิศอัปมงคลก็จะถูกทอนลงไปเพราะคุณตั้ง
ถูกทอดลงไป
แก้ไขด้วยการเสริมความเป็นมงคลให้กับทิศมงคลแล
คมมงคลให้มากขึ้นพ้อความมงคลมากขึ้นก็ไปสลายพลังอัปมงคลในพื้นที่ให้
ว ค่ะ
เพียงแต่ว่าตำแหน่งมรณะยังไงอย่าลืมว่าเราเคยกล่าวว่าตำแหน่งมรณะยังต้องตั้งช้างสัตตโลหะ แล้วก็มีเต่า
ค่ะ
มังกรช่วย
อือฮึ
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็วันนี้ได้ไปอีก3ทิศ3เลขฮวงจุ้ย
สามบ้าน
มาตามต่อกันไปใน episode 3หรือตอนที่3 ของ
ครับ
คนหมายเลข 7 8 และ 9 ก็คือเดี๋ยวดู
7 8 9 แก้นวเรือน
ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีค่ะ
โชคดีครับทุกท่าน